ค่ะ อันนี้ก็เตรียมเข้าสวนลุยสวนเหรอคะวันนี้ครูหวานจะพาลุยสวน
ค่ะค่ะ ไปดูผลไม้ไปดูเออเรียกว่า
ผลไม้ ผลผลิตในสวน
สมุนไพรในสวนผลผลิตในสวน
ค่ะ ต้องเตรียมตะกร้า
ค่ะ
มาเลย
เออมีเผื่อจะเจออะไรแล้วก็ตัดตัดตัด
อ๋อค่ะ
นะคะเออ
แล้วก็ที่สำคัญทราบมาว่าครูหวานนี่แหละเป็นต้นตำรับในการทำอาหาร จากสวนได้ด้วยหลายเมนูเลยทีเดียว
ก็คือพี่ๆน้องๆด้วย
อื
เนาะครูหวานเป็นคนที่
ม
เออเรียกว่าหาผลผลิตไปให้ให้เขาแล้วเขาก็จะ
อ๋อ
เออสร้างสรรค์กันแล้วเราก็ไม่ต้องไปตลาดใช่ไหม
สร้างสรรค์ทำออกมาเป็นอาหารจานอร่อย อ่า ดีค่ะ <laughs>
อืมเราก็จะใช้ของในสวนเรา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวตามครูหวานไปนะคะ
อ่ะตามมาค่ะ
ค่ะ
มาเข้าสวนกันนะ
<laughs> ได้ค่ะเรียบร้อยเป็นสวนกล้วย
อ่ะค่ะคือ สวนกล้วย
มีมะละกอแซม
ใช่ค่ะมีพริกมีอะไร
นะคะ
ค่ะ ตัดเลยนะคะ นี่แหละ
มดกัดค่ะ ตัวอะไร
เป็น
แมลง
ปลอดสารนะคะนี่ปลอดสาร
ปลอดสาร
นี่ก็ตัดได้นะคะ
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อีกนะคะ
อืมได้ค่ะ
โอ้โห
เนี่ยค่ะใหญ่
ลูกเท่าไข่เป็ด
ค่ะค่ะมันตะไคร่หานมั้งคะเนี่ย
ค่ะ ไข่ห่านและนี่ก็เป็นพริกขี้หนูนะคะเต็มเลยพริกขี้หนูนี่ใช้เด็ดเอา
ค่ะเอาพริกไหมคะ อ่ะพริกค่ะพริกพริกขี้หนู ค่ะเด็ดเอาค่ะ
ดีกว่านะคะ
เออพริกขี้หนูพอเด็ดแล้วต้องใส่หางตอง
ค่ะ
เนาะ
เตรียมมาเรียบร้อย
เออถ้าโบราณเขาจะต้องอย่างนี้เลยมันก็ไม่ไปไหนลองเด็ดดู
อื ม
นะคะ เนี่ย นะไร้สารพิษด้วยนะ
ค่ะ ปลูกเองของในสวนนะคะ
นะคะเออค่ะ คือเรามีตลาดอยู่กับบ้านไง
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วต้องเรียกว่าตู้เย็น
ตู้เย็น
เนาะตลาดนี่ยังต้องเอาเงินไปซื้อแต่นี่คือตู้เย็นเปิดปุ๊บ
เออใช่ ตู้เย็นธรรมชาติค่ะค่ะ
หยิบปั๊บเลยนะคะเข้าสวนปุ๊บก็หยิบได้ทุกอย่างกินได้กินดีเลยนะคะ
ค่ะ เนี่ยนะ
อันนี้ครูหวานนี่ขายด้วยไหมคะผลผลิตในสวน
ถ้ามีมาก
อืม
นะมีมากเกินที่เราจะแจก
ค่ะ
จำหน่ายเอาไปให้พี่น้อง
ค่ะ
นะคะแล้วก็เราก็ ต้องขาย
อืม
เนาะเฮ้ยเอาเงินไปทำบุญ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
อืมค่ะค่ะนะคะแล้วภูมิใจ
ค่ะ
ขายแลกแจกแถม
อืมลดแลกแจกแถมหรือว่าให้กับคนที่รักคนที่ชอบอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ค่ะค่ะใช่ใช่ฮะ พอเขารู้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ออกจากที่นี่ก็จะแย่งกันเลยแพร่เดียวหมดโอ้โหภูมิใจมะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงินไม่ต้องได้มากเท่าไหร่หรอกแต่เราภูมิใจว่าเราได้ทำด้วยตัวของเราเอง
อืม ค่ะสมกับที่เป็นสวนแห่งความสุข
ค่ะค่ะ
นี่ก็เป็นใบเตยใช่ไหมคะ
ค่ะโอ้มีประโยชน์นะค่ะใบเตยนี่มันมีประโยชน์มากนะเอาเป็นสีผสมอาหารจากธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ต้มน้ำใบเตยทำอะไรผสมอาหารได้หมดเลย
ค่ะอย่างน้ำใบเตยนี่ก็คือเป็นเป็นเป็นใบเตยสดๆแบบนี้เลยเอาล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มน้ำอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอย่างนี้เราควรตัดไปไหมคะ
หอมด้วย ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ เอาตัดตัดตัด
เอาสักเท่าไหร่ยังไงดีคะ
เนาะ เออค่ะลองตัดเองนะคะ
ได้หมดเลยเหรอคะเนี่ยต้องดูอ่อนแก่เลยไหมคะ
ได้ได้ได้ อ่านั่นแหละใบใบเตยก็ตัดมาเลยจะเอาใบหรือเอาตัดทั้งต้นก็ได้ นะคะ อืมลองตัดมาฝีมือตัดเตยเนี่ยแหละค่ะเนี่ยเนี่ย
เป็นยังไงล่ะเนี่ย
นะประโยชน์มหาศาล
แค่นี้นะคะ
ค่ะ
อื
ค่ะเนี่ยแหละ
ม
เห็นไหม ขนุนสัมปะรอผลผลิตของเขาก็คือเม็ด
อืม อืม
เหมือนเกาลักเลยเนาะ
เม็ดนี่ทานได้
โอ้โหสุดยอดอาหารสุดยอดของกินที่อร่อยอร่อย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ผู้ระหง
ผู้ระหง
ค่ะเด็กๆชอบแล้วก็สูญพันธุ์แล้วนะ
อื
มีไม่กี่ที่หรอกอะค่ะ
ม ค่ะ สวนแห่งความสุข โอ้โหร่มรื่นทีเดียวนะคะแถวนี้
ค่ะค่ะ
อืมวิมานดิน
ค่ะ
ถิ่นพ่อแม่ท้องถิ่นพ่อแม่อันนี้เป็นแนวคิดของครูหวานที่ทำสวนตรงนี้ไว้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่เลยค่ะคือวิมานก็คือความสุข
อืม อืม
นะสวรรค์
อืม
สวรรค์บนดินวิมานบนดินอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นท้องถิ่นของพ่อแม่เรา
ค่ะ อืม
ให้เรารู้สึก ว่าเราอบอุ่น
ค่ะ
พ่อแม่เราถึงจะตายไปแล้วเราก็มีความสุขว่าเฮ้ยท่านอยู่กับเรา
อืม อืมครูหวานก็สืบทอดต่อด้วยนะคะอยู่ทำสวนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆอะคะเนี่ย
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อืม
เนาะเด็กได้ถอดรองเท้าสัมผัส
อืม
นะเดิน
ก็เป็นนักเรียนของครูหวานเอง
ไม่ใช่ทั้งโรงเรียนของครูหวานเองอันนี้แล้วก็นอกนะคะนอกเหนืออันนี้ของครูหวานเอง
ค่ะ ค่ะ
นี่มากันเป็นคณะนะแล้วก็พอโตขึ้นก็ตั้งแต่เรียกว่าอนุบาลถึง
อืม
ด็อกเตอร์
ก็มาดูสวนที่นี่มาเรียนรู้ที่สวนนี้
ใช่ นะคะ ใช่ใช่
น่าสบายนะคะ
ค่ะ
มองไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นห้องรับแขกของครูหวาน
ใช่ใช่
เป็นห้องรับแขกในสวน
ค่ะนั่นมันเป็นความชอบส่วนตัวของเราด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่จะสร้างสรรค์งานอะไรให้เข้ากับธรรมชาติ
ค่ะ
ค่ะ
แต่งเองเลยใช่ไหมคะเนี่ยเศษไม้เก่าอะไรต่ออะไรอืม
ใช่ ใช่ค่ะ เศษไม้เก่ามีคุณค่าไหมสายตาคนอื่นเขาอาจจะไปเผาทิ้งเนาะ
อื
<laughs> นะเอาไปเผาทิ้งเอาไปทำทางเดินเอาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ครูหวานนี่คิดว่าไม้ยิ่งเก่ายิ่งมีคุณค่าเนาะ
ม อืม
เราก็เอามา apply มาประยุกต์ซะมาทำให้มัน
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืมแล้วนี่เป็นห้องหนังสือเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหทำได้เก๋มากเลยนะคะ
ค่ะ เป็นห้องหนังสือที่จะได้
ขอไปดูนิดนึง
ค่ะให้เด็กๆเนี่ยได้สัมผัสนะแล้วเรามันเป็นคลังอาวุธนะ
อืมอันนี้เป็นห้องหนังสือ
ค่ะเป็นห้องสมุด เล็กๆซึ่งถ้าเด็กๆมาหรือใครมาก็ตามนะคะอยากจะอ่านอะไรไปอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้อะไรได้ไปนั่งตรงไหนมุมไหน
ค่ะ อืม อืม
ของบ้านและสวนก็ได้นะคะ
ค่ะ
มันก็เป็นความรู้เนาะ
อืม
ค่ะ
อ๋อมีหนังสือนะคะ
ค่ะ
คลองภูมิคือย่านนี้ที่ครูหวานอยู่ก็เรียกว่าคลองภูมินะคะ
ใช่ ค่ะ
คลองภูมิที่ฉันภูมิใจอ๋อค่ะครูหวานเขียนเอง
ค่ะใช่ ใช่เลยค่ะเรารวบรวมถ้าเราไม่ทำขึ้นมาเราไม่เขียนขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ต่อไป มันก็เลือนหายไปความทรงจำที่ดี
ค่ะ อ
เด็กรู้แต่วัฒนืธรรมสมัยใหม่ของเก่าๆเนี่ยเขาจะไม่รู้ละเรื่องของความเป็นจริงเออค่ะนี่นะ
ม ค่ะ ค่ะ อ่ายานาวาแดนผลไม้เป็นพรีเซนเตอร์เอง
ค่ะ ยานิวาแดนผลไม้ใช่ค่ะสวยมากเลยแล้วก็ผลไม้ที่ขึ้นชื่อแต่ละอย่างเนี่ยถูกบรรจุไว้ในนี้เพื่อความทรงจำนะ
เรียบร้อยเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้เล่มนี้ก็น่าสนใจค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาหารชาวสวน
อาหารชาวสวน
ค่ะ
เป็นผลผลิตจากสวนที่สามารถนำมาทำอาหารได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยเห็นไหมระลึกถึงท้องถิ่นยานาวา
ยานาวา อ๋อค่ะ
นะอันนี้ค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในสวนเนี่ยเราสามารถที่บอกว่าอะไรนะตู้เย็น
อืม อืมสวนเป็นตู้เย็น
เออเรามีตู้เย็นใช่จะหยิบอะไรจะมีอะไรก็ใช้ได้หมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ดีจังค่ะ
อืม
ค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านั่งคุยกับครูหวานกันต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ